ค่ะสวัสดีนะคะวันนี้นะคะพลอยก็จะมา สัมภาษณ์พ่อเนาะพ่อเพนะคะเป็นลูกค้ามิตซูบิชิปาเจโร่คันสีขาวล่าสุดที่พลอยได้ลงไปนะคะก็ พ่อเนี่ยเดิมแล้วยังไม่ได้เห็นรถเลยลูกสาวคุณพ่อมาดูรถให้นะคะ
พ่อเดินทางมาจากไหนวันนี้
อ่าพ่อเดินทางมาจากจังหวัดอะไรคะ
ผมมาจากอำเภอประโคนจังหวัดสกลนครครับ
อ่าสกลนครก็ไกลนะแต่พ่อก็มาแล้วมาเห็นรถเป็นไงบ้างคะพ่อ
ครับ มาเห็นรถนะครับ รู้สึกว่าสวยกว่ารีวิวอีก คือดูสภาพจริงแล้วมันสวยกว่ารีวิวอีก
<laughs> อ่า
คือหมายว่าคนรีวิวก็ดีแล้วล่ะแต่มาดูสภาพรถของจริงก็ดีอยู่
อ่าขอบคุณมาก <laughs> อืม
ก็น่าซื้อ
รถสวยอย่างที่สวยกว่าในรูปเนาะใช่ไหมพ่อเออสวยกว่าในรูป
สวยกว่าในรูปครับคือสมมติว่าเบาะมันเนี่ยเราเวลาเราถ่ายไปมันจะดำๆเวลามันดูอันจริงไม่ดำขนาดกล้อง
อ่าค่ะ อืม
นะครับคือกล้องมันทำให้มันดำนะครับก็โอเคอยู่
ครับ
แล้วก็สภาพรถก็ ถือว่าดีในประมาณเกือบ 85% นั่นแหละ
<laughs> อ่า
ขนาดรถมือสองนั่นนี่
แล้ว
85%
ถ้ามีลูกค้าเนี่ยจะมาซื้อกับร้านเปาเนี่ยเพราะว่าการบริการหรือว่ารถคุณภาพรถเราเนี่ยไว้ใจได้ไหม
ก็ ถ้ามาซื้อก็ คือคุยกับคนรีวิวก่อนก็แล้วกัน
ครับ
คุยก่อน
ครับ
คือข้อดีเพื่อนจะไม่ให้เราจองนะครับบอกเลย ผมโทรมาจองพอรีวิวเสร็จปั๊บเพื่อนก็ไม่ให้เราจอง
ต้องบอกว่าพ่อเป็นลูกค้าคนแรกของ EP คลิปนี้ที่พลอยได้รีวิวไป
ครับ
พ่อโทรมาพ่อจะจองหนูไม่ให้จอง
คือคนรีวิวกับเจ้าของเต็นท์นี่ดีมากก็คือ ถ้าเราจองไปมันจะตัดโอกาสคนอื่น
<laughs> อ่า
คือหมายว่าคนอื่นอยากได้แล้วติดจองเรา
อ่า
นะครับก็เปิดโอกาสให้เท่าๆกัน
เปิดโอกาสให้เท่าเท่ากันคืออย่างนี้ที่อย่างที่พลอยบอกพ่อไปว่าเผื่อพ่อจองมาพ่อยังไม่ได้เห็นรถและพอวันที่พ่อมาดูรถ
ครับ
พ่ออาจจะไม่ได้ชอบตรงไหนของรถของพลอยอันนี้คือข้อหนึ่งที่พลอยยังไม่อยากให้พ่อจอง
ครับผม
อยากให้ได้มาเห็นรถแล้วค่อยจองดีกว่ามันจะได้สบายใจทั้งหนูแล้วก็สบายใจทั้งพ่อด้วย
แต่คันนี้นะครับกท4828นครปฐมนี่ผมเกือบไม่ทัน เพราะว่ามันเร็วมากรถคันนี้ผมก็ตัดสินใจเร็วมากเพราะว่าดูคลิปมาหลายคลิป
อ่า
หลายบริษัท นะครับหลายเต็นท์แล้วก็มาดูนี่ก็คือประทับใจว่าตัวนี้เราของเราแน่
เออ
แต่เกือบไม่ทันนะครับเกือบ
เดี๋ยวไม่ทัน
แต่เกือบไม่ทันนะคะ
ไม่ทัน แต่ท่านไหนที่จะซื้อรถกับเต็นท์ SK Auto เนี่ยนะฮะกับคุณพลอยนี่
โอ้ยขอบคุณมาก
ต้องเร็วๆหน่อยก็แล้วกัน ไม่เกินอาทิตย์หายแล้วครับ คือคน
พ่อดูพ่อดูได้กี่ชั่วโมงนะพ่อโทรมา
ก็ดูยังไม่ถึงชั่วโมง
อ่าคลิปลงไป
จบคลิปลงไปปั๊บผมก็โทรมาเลย
อ่านะพ่อไวมาก้
ตอนนั นผมอยู่สวน
อ๋อครับ
อยู่สวนก็ดูคลิปอยู่
พ่อให้ลูกสาวมาดูให้นะคะเพราะว่าตอนแรกพ่อโทรมาแล้วเนี่ยคือพลอยอ่ะไม่ได้ให้จองไปนะคะก็พอตกช่วงบ่ายพ่อให้ลูกสาวมาจากพระรามเก้าเลยมาดู
ก็คือมันบังเอิญที่บังเอิญลูกสาวใกล้ๆนี่ประมาณ20 กิโลเมตร ถ้าไม่ใกล้ก็ไม่ทันแล้วล่ะครับ
เออ
เพราะว่า
<laughs>
พอลูกสาวมาดูบอกว่าเออขอคิดดูก่อนก็โทรมาย้ำอีกว่าเอาเลยลูก เพราะว่าถ้าลูกดูแล้วก็เออสวยแล้วเอาเลยลูก ลูกก็บอกว่าเออที่มันดำๆเนี่ยก็ไม่ดำเท่าไหร่นะเพราะมันก็ดำตามใช้งาน
ครับ
ก็เลยตัดสินใจโอเคตามนั้นเลย
เออ ริ้วรอยแทบไม่มีเลยใช่ไหมที่หนูบอกพ่อ
คือมาดูของจริงแล้วริ้วรอยมันแทบไม่มีนะฮะคือก็มีตามประสารถ
อืม
มือสอง
อ่ารถที่อ่าใช่ค่ะ
มือสองต้องยอมรับว่ามันเป็นมือสองมันก็ไม่เนียบนะฮะก็มันมีริ้วรอยพวกเล็กๆน้อยๆเช่นลูกหินหรืออะไรเนี่ยนะ
อืม ใช่ อ่าใช่ค่ะลูกหิน
ที่เราวิ่งไปตามถนนนะลูกหินกระเด็นขึ้นมา
มันก็ต้องมีบ้างเนาะเพราะว่าเราขับรถ
ก็เป็นเรื่องธรรมดารถมือสองนะครับแต่ดูแล้วก็ติดเครื่องดูแล้วก็ดูสภาพทั่วๆไปโอเคโอเคครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ ได้
ก็ขอขอบคุณทางเต็นท์รถมือสองที่สรรหารถดีๆมาให้ใช้
อ่า อ๋อขอบคุณมากเลย <laughs> ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณคุณพ่อเหมือนกันเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ให้เจริญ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 ขายได้ดีๆ
<laughs> จ้าขอบคุณ
ก็
ครับครับ
ค่ะ <laughs>